ก็สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม pubgmobile กันอีกแล้วนะครับวู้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  ซึ่งคลิปนี้ผมก็จะมาสอนเทคนิคดีๆเกี่ยวกับเกม pubgmobile ซึ่งคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการบุกเข้าชาร์จศัตรูนะครับ กับการโดนชาร์จนั่นเอง ซึ่งเทคนิคในการเข้าชาร์จนี่ก็มีด้วยกันอยู่หลายวิธีนะครับ และคลิปนี้ก็ขอเป็นอีกหนึ่งวิธีแล้วกันนะครับ ในการบุกเข้าชาร์จ หรือการถูกบุกเข้าชาร์จนั่นเอง เอาละครับ จังหวะนี้นะครับ ผมถูกเขายิงมาจากเนินเขาฝั่งด้านซ้ายนะครับ ผมเห็นเขาแล้ว แต่ตอนนี้ ปืนผมนะครับ มันไม่สามารถที่จะยิงไกลได้ เนื่องจาก ผมไม่มีสโคปไกลนะครับ แล้วผมก็คิดว่าเขาน่าจะวิ่งมาชาร์จผมแน่นอนครับ โอเคครับ วิธีของผมก็คือ ผมจะ วิ่งไปเอารถท้ายหมู่บ้านนะครับ ท้ายท้ายโรงไฟฟ้าเนี่ยครับ เสร็จแล้วผมก็จะขับไปใกล้ๆเขา เพื่อให้เขาไม่ระวังตัวนะครับ หรือเขาอาจจะไม่คิดว่าเออผมขับรถมานั่นเอง โอเคครับ เดี๋ยวผมจะไปเอารถก่อน แต่เทคนิคนี้นะครับ เออคือเทคนิคนี้ห้ามจอดรถนะครับ เวลาเจอเขานะครับ เพราะถ้าเราจอดปุ๊บนี่โดนสเปรย์รถระเบิดแน่นอนครับผม ให้ทำการขับรถเลย ไปนิดนึงนะครับ ให้เขาอ่าเหมือนกับต้องวิ่งตามเราเพื่อจะมายิงเราอะครับ แล้วเราก็ จอดแล้วก็ลงไปยิงเขาได้เลยตอนนั้นแหละครับ โอกาสเราจะมีมากกว่า โอเคครับ ผมได้รถแล้ว เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคผมนะครับ ถ้าผมคาดไม่ผิด เขาต้องวิ่งมาชาร์จผมแน่นอน ผมคิดว่าเขาน่าจะอยู่หลังเขา ด้านขวาเนี่ยแหละครับ โอเคครับ เดี๋ยวดูกันว่าจะเจอหรือเปล่า อยู่ไหมจ๊ะ โอเคครับ อยู่จริงๆด้วยครับ เห็นไหมล่ะครับ เขาเห็นรถผมละ แต่เขายิงไม่ทันนะครับ อ่า แล้วผมก็เลยไปนิดนึงแล้วก็จอด อันนี้เขาก็ต้องวิ่งตามรถผมแล้ว อันนี้เป็นจังหวะที่ผมจะได้สามารถยิงเขาพอดีเลย เป็นไงครับ เป็นไงครับ เนี่ยแหละครับ โอ้โห เป็นไงครับ เขาไม่ทันยิงผมสักเม็ดเลยเห็นไหมครับ อันนี้คือหนึ่งเทคนิคแล้วกันนะครับ ก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ด้วยนะ ไม่ใช่ว่าจะอืม ไม่เอาไปใช้มั่วซั่วนะครับผม อันนี้ผมก็ไม่รู้ด้วยนะ ต้องหัวแตกขึ้นมานะครับ <laughs> ผมไม่รับประกันเหมือนกันเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์ต่อไปกันดีกว่านะครับ แถวนี้รู้สึกเหมือนจะมีคนนะ อ่า มีเสียงปืนด้วยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับ ว่าผมจะบุกชาร์จเขาได้ไหม นี่เดี๋ยวดูก่อนอยู่ไหนเนาะ อืม หวังว่าเขาคงไม่เห็นผมก่อนนะ <laughs> อ๋อ อยู่ด้านขวา โอเค อยู่ตรงบ้าน บ้าน เขาเรียกบ้านอะไรตรงนั้นน่ะ <laughs> บ้านหรือห้องน้ำ อืม แน่ๆ ตรงนั้นนะครับ ตรงนั้นน่ะ ตรงแถวๆหกสิบ ตัวหนึ่ง แล้วก็ทางแถวๆหนึ่งหกห้านะครับ น่าจะอีกตัวหนึ่ง โอเค เดี๋ยวผมวิ่งไปดูดีกว่า อืม กินยาก่อนครับ จะทำให้เราวิ่งเร็ว ก็ได้วิ่งเร็วไปนิดนึง โอเค ผมข้ามถนนแล้ว หวังว่าคงไม่มีใครเห็นผมนะ แต่เห็นขึ้นมาแล้วก็ อื้อหือ หัวแตกแน่นอนครับวิ่งแบบนี้ โอ้โห ดูดิไม่มีใครเห็นผมเลย โอเค อยู่ด้านขวานะครับ อยู่ด้านขวาสองตัว ประเดี๋ยวผมว่าผมจะชาร์จที่ตัวบนนี้ก่อนนะครับ โอเคครับ ผมเข้าชาร์จแล้ว สวัสดีเพ่ อือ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 เรียบร้อยครับ อืม อันนี้ก็เหลือตัวฝั่งทางนู้นละ ฝั่งทางนู้นน่าจะมีสองตัวครับ โอเค เดี๋ยวผมเก็บตัวหนึ่งก่อน เรียบร้อยครับ เหลืออีกหนึ่งตัวครับผม ตัวนี้ได้ไหม ปักปัก โอ้โห เขามีคา โอ้ย ไม่ไหวครับ เขามีคาครับผม เขาสามารถยิงผมทีเดียวผมตายได้เลยนะครับ ผมไม่มี ไม่มีปืนที่แบบเป็นสไนแบบยิงทีเดียวตายอะครับ ก็เลยเสียเปรียบเขา ผมมีแผนแล้ว เดี๋ยวผมจะนั่งรอให้เขามาชาร์จผมแล้วกันเนาะ ซึ่งระหว่างนี้นะครับ เราก็มาเปิดน้ำมันกัญชากินก่อน <laughs> เสร็จแล้วก็นั่งรอ รอเขามาชาร์จนะครับ ระหว่างรอนี้เดี๋ยวผมร้องเพลงให้ฟังเอาไหม เอาปะ
เอค่ะ เอค่ะ หนูชื่อเอมากับป้อมแล้วก็มากับตู้ <laughs> น้ำมันกัญชาดีด
ถ้าผมคาดไม่ผิดนะครับ เดี๋ยวเขาจะต้องขับรถไอ้คันที่อยู่ตรงแถวๆถนนนั่นนะฮะ มาชาร์จผม ถ้าเขาทำแบบนั้นแล้วก็ อื้อหือ ขนมเลยครับ ขนมหวานยามเย็นเลยครับผม สโมกแล้วครับ นั่นไง มาแล้ว โอเคครับ เขาออกมาแล้ว ถ้าพี่แกต้องการแบบนี้ ผมก็จะไม่ทำให้พี่เขาผิดหวังครับ ผมจะยิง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 ไปร้องเพลงไปด้วยครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับผม อื้อหือ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ อี พี นี้ ยังไงก็กดติดตามช่องผมด้วยนะ ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย